สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู พอดีผมขับรถนะครับ เอารถ ดำที่อู่นะไป ทำสีนะครับ เลยเห็นท้ายรถคุ้นๆนะครับ น่าจะเป็นรถดินด่วนหรือเปล่านะครับ เจ้ายักษ์หรือเปล่านะครับ เราเลยดูกันครับ โอ้เห็นไกลๆนะครับ เข้าไปไหนกันนะตามไปดูครับ นี่นะครับ รถดินด่วนจริงๆด้วยครับ นี่เจ้าม้าขาว เห็นน้องนนท์ขับครับ แสดงว่าเป็นทางเข้าบ่อดินแน่นอนเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน น่าจะใกล้ถึงแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่ ใครขับครับ โอ้ นี่นะครับผมเอาเจ้าคันนี้มาทำสีนะครับ ให้ลูกค้าหน่อยนะครับ แล้วก็จะเอาอีกคันหนึ่งกลับบ้านพอดี ระหว่างทางเจอครับ เจอกับทีมงานโท1ครับ เราไปดูกันหน่อย เจ้ายักษ์ดินด่วนนี่หล่อจริงๆนะครับ เจอมาร์คทูครับ045ถ้าจะเทียบเท่ากับ120นะครับ ล้อใหญ่ๆนี่ทางเนืดๆจมๆนี่ไปดีเลยนะครับนี่ ล้อเล็ก ติดลมล้อใหญ่ไม่อยู่นะครับ รถดินด่วนนี่ จัดเต็มเลยครับรถคันนี้ โอ้รอบช้ามากเลยครับ พอดีเลย โอ้ โอ้ย ไม่มีปัญหาเลยครับ สบายมากเลย โอ้ ดูอะ เหมาะมากเลยครับสำหรับ งานบรรทุกนะครับ รถเล็กๆแบบนี้นี่ แบกหนักๆเข้าเฟืองท้าย เสื้อเพลาขาดอีกครับ เสื้อเพลาหัก แล้วก็ ยางมันเล็กครับยางมันเล็กหน้าสัมผัสยางที่มันสัมผัสกับถนนก็แคบทำให้จมง่ายครับ แล้ววงล้อมันก็เล็กกว่านะครับวงล้อมันเล็กกว่า พอวิ่งหลังถนนนี่ ล้อไปหมุนไปหนึ่งรอบแต่มันไปได้ แค่นิดเดียวนะครับ พอล้อขนาดใหญ่เนี่ยมันหมุนไปรอบนึงนะครับมันก็ไปไกลกว่าล้อเล็ก ระยะทางเท่ากันนะครับ ล้อเล็กก็ วิ่งหลายรอบกว่านะครับกว่าจะถึงที่นะครับ ล้อใหญ่ก็หมุนน้อยรอบกว่า ก็ทำให้ ยางการสึกหรอของยางนี่ น้อยกว่านะครับ แต่รถคันใหญ่นะครับก็ มันก็จะมีผลเสียตรงที่ว่า ต้องใส่ดินเยอะกว่า นะครับถ้าใส่ดินเท่ากันกับเพื่อนก็ดูเหมือนจะน้อยนะครับ ลูกค้าก็จะติเอาอีกครับ แต่ทุกวันปัญหาแข่งขันเรื่องราคานะครับ ราคาถูก ยิ่งจะถูกลงทุกวันทุกวันครับตัดราคากันนะครับเถ้าแก่ก็เยอะครับ รถแมคโคร ออกมา เยอะแยะครับ ตัดราคากันนะครับระยะทางก็ไกลไปเรื่อย ราคาก็ถูกไปเรื่อยนะครับ ใส่ดินเยอะแบกหนักนะครับ โอ้ย นี่ต้องใส่แตรไปเลยครับ มันไม่เสียเวลานะครับบีบแตรปี๊กไปเลยนะครับเราก็สวิงไปด้วยบีบแตรไปด้วยนะครับไม่ต้องมาเคาะบุ้งกีให้มันสึกหรอนะครับ ตักดีนะรถคันนี้ ไม่มีโหลดเลยครับท่านผู้ชมครับ ตักดีมากเลย ไม่มีควัน ไม่มีโหลดนะครับ บูมอาร์มก็ดูสวยดีนะครับสวยดีอยู่นะครับ มุงเกียกันแน่นเปี้ยเลย ดูอ่ะท่านผู้ชม รถมักทูคันนี้นี่สภาพ สุดยอดเลยครับนี่ บูมอาร์มถือว่าสวยมากเลยนะครับนี่ มองไม่เจอที่แตกร้าวเลยนะครับเหมือนไม่เคยมีรอยซ่อมเลยครับ น่าจะเป็นรถมาจากแถวภาคกลางหรือเปล่าขุดชักล่องนะครับ งานไม่หนักมากนะครับ ถ้ามาบุกงานแถวอีสานขุดตอขุดอะไรเนี่ยไม่เหลือครับ สภาพถือว่าสวยมากเลยครับคันนี้ครับ สมบัติพ่อตา เมื่อก่อนจันโอแกขับคันนี้นะครับตอนนี้แกไปน่าจะไปยกอ้อยมั้งจะมีหาคนอื่นมาขับแทนนะครับ เสตินได้บ่อดินเหมาะมากเลยนี่ โรงงานขุดเขาก็ สวยอยู่นะครับฝีมืออยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ น่าจะทำบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ข้างบนน่าจะปลูกต้นไม้ นู่นครับ คุณปู่ ทำไปครับ มีงานทำก็ดีแล้วครับ ทุกวันรถเยอะ รถเยอะแข่งขันนะครับ ต้องในงานต้องรีบทำครับเดี๋ยวก็หมดฤดูกาลนะครับ ฝนตก ไถหว่านทำนา ฝนตกมาน้ำ ก็ทำไม่ได้แล้วครับตอนนี้มีงานก็ทำไป เฮ้ยฟันหายไปซี่หนึ่งแล้วนี่ ว่าไง เหลือ3ฟันครับเศษตินครับ หามาใส่หน่อยครับ เฮ้ยนิ่มมากเลยรถคันนี้ บูทสลักแน่น ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คงต้องไปต่อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าคันนี้ ไปทำสีนะครับแล้วก็เอาอีกคันหนึ่งกลับนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ